วันนี้นะฮะเราจะมากินเมนู Tiffany Plate ตัวพระเอกของเรานั่นก็คือตัว Cottage Cheese ตัวนี้นะครับ แล้ววันนี้นะครับวัตถุดิบที่ผมเตรียมมากินด้วยก็จะมีไส้กรอกลมควันไส้กรอกชีส baby carrot แตงกวาดองและโบโลน่ามาดูกันว่าจะเข้ากันแค่ไหน Let's go! นี่คือตัววัตถุดิบที่เป็นซอสหลักของเรา เดี๋ยวเราจะมาเริ่มจากลุยฮะ แตงกวาดอง ลุยฮะ คือทุกอย่างที่ผมจัดเซตมาให้นะทุกคน ลองเอาไปกินดูก็คืออร่อยลงตัวทุกอย่างเลย แต่วันนี้ไม่หมดฮะ ผมมีอีกหนึ่ง item ลับที่จะเอามากินกับเจ้าตัวนี้ นี่เลย เล ก็คือจะเป็นรสคลาสสิกเลย แต่ว่าตัวนี้เนี่ยจะไม่ใช่ตัวแผ่นเรียบนะ จะเป็นตัวแผ่นใหญ่ มาดูกันว่าเจ้า item ลับของผมจะเข้ากันแค่ไหน นี่ จัดไปฮะจิ้มเข้าไป สำหรับใครนะครับที่อยากจะลองกินหรือว่าอยากจะลองทำตามเมนู Tiffany Plate นะครับก็สามารถหาซื้อวัตถุดิบได้ง่ายๆที่โลตัสทุกสาขาเลยนะครับ